ช่วงทำใบทุเรียนทุกคน วันนี้ลงแปลงนะ ดูทุเรียน ทำทุเรียนนะทุกคนเริ่มต้นทำกันแล้ว นับใบใบหนึ่งใบสองใบสาม ทำไปทำมา เริ่มเฉือน เจ้าของสวนเริ่มมองหาอีกใบหนึ่งมารูดนะทุกคน นับใบกันใบหนึ่งใบสองใบสาม ดูใบกันนะ ใบหนึ่งใบสอง ใบสามว่ากันไป ก็สวยดูแลกันไป เริ่มดูแลโคนกันแล้ว ต้องทำโคนให้มันโล่ง ทำไปทำมาแต่ละสวนก็เชือนเป็นเหมือนกันนะทุกคน ใบหนึ่งใบสองใบสามใบสุดท้ายรูดเอา เดี๋ยวทำโคนให้สะอาด เช็คระบบน้ำ ว่ากันไปนะทุกคน ไม่ลงทุนอาชีพไม่เกิดนะเพื่อนๆนะ ทำกันไป